มันมีปลา
เอาทำไมมันมีป่า
อ้าวสามหกเล่นน้ำวันนี้
จ้ะ ถ่ายหลานเล่นน้ำไหม ถ่ายเอาเร็วหนึ่ง
อึบ
มันไม่ มันไม่ มันไม่จมอ่ะ
อึบปึ๊บมาอึบ
เกือบจมเกือบจมแล้ว
<laughs> อ้าว
ไอ้ว่า เราจะ
อ้าว มาลองดูเล่นน้ำหนักๆกันดูครับนี่สามหก น้ำแบบท่วมคานใบมีดเลย ปั่นหวานกล้า เอา มันจะเป็นยังไง หลังจากที่เล่นดินเลนมามาเล่นขี้ตมดู มาล้างมาล้างขอให้มาล้างครับ มาล้างชุดคาน ล้างโรตารี่ ปั่นนาตะกร้าครับ เออ เออ สองอย่างเดียวครับ อันนี้น่าจะหนึ่งครับนี่ แต่เมื่อกี้ปั่นข้างนี่หายสองครับ มีจุดเสี่ยงอยู่มุมนู้นครับจุดเสี่ยงจุดเสียว ถ้าจมมานี่ก็นี่ครับมี standby อยู่ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Limited โอ้ขึ้นมาใบน่าจะเหลื่อมอยู่ บัว น้ำนี่ท่วมคานเลยครับ เสมอปากไอ้รูสลักใส่ใบมีดหน้าครับนั่น โอ้ ปั่นนี่แทบไม่รู้รอยเลยอู้ อย่ายกผานอย่ายกผานวางลง สตาร์ท สตาร์ทเลย สอบถามผู้รู้นี่ครับมันเป็นไรถ้ายกอุปกรณ์แล้วสตาร์ทไม่ได้นี่ เออไม่อยู่ไม่อยู่ ใบเริ่มเหลื่อมแล้ว ดินก็เริ่มยุบแล้ว แต่นี้ก็มีแต่น้ำเลยครับนี่ แต่พอมาฝั่งนี้ อ้าว ข้าวสวยแล้วครับข้างนี้ แต่ข้างนี้ดูไม่ได้เลย เกียร์ที่ใช้ก็ไฮหนึ่งครับ เพราะไม่มั่นใจว่าจะจมตอนไหน ถ้าปกติก็ไฮสองครับ นี่แหละที่เมื่อกี้หลบแล้วหลบแล้วไม่กล้าแล้ว มีการเบี่ยงออกนิดหน่อย โอ้ ฟันนี่ขาวสะอาดเลย อ้วบตักดินอีกแล้ว จำเป็นจำครับไม่มีสกี ซ้ายขวาผมถอดออกเลย แล้วก็เชื่อมเอาเหล็กสกีฝั่งขวามาเชื่อมเป็นตัวรองฝั่งซ้ายครับ โอ้ ฟันใหม่ด้วยครับนี่ เพิ่งเปลี่ยนในปีที่แล้วเอง คมๆเลย รถคันนี้ก็ถ้าเป็นเดิมๆก็ไปไม่ได้ครับ คันนี้คลายปั๊มหนึ่งรอบสปริงชัดครับนี่ แล้วก็ ใส่เวท มีแค่นี้ครับสเต็ปรถคันนี้ ถ้าไม่คลายปั๊มรถเก่าแก่แล้วไปไม่ไหวครับคุณปู่ สิบกว่าปีแล้วสิบเอ็ดสิบสองปีแล้ว สภาพก็ลงยี่ตมมาครับเมื่อกี้จมไปหกรอบแล้ว ตอนนี้เขาก็ให้มาล้างแล้วแปลงสุดท้าย โอ้ น้ำนี่ ยั่วๆเลยเยอะๆเลย อืม นี่แหละมุมนี่แหละเบี่ยงออกไหม ไม่อยู่ ท่อกันนี้ก็พักเลดครับ พักซิ่งไม่ใช่พักเดิม ส่วนปลายก็เป็นของไอ แทนคุณมั้งครับถ้าจำไม่ผิดของศรีสะเกษ คำหลังคาก็เป็นของชัดครับ ชัดสปริงซิ่ง เวทของศูนย์ รอบสุดท้ายแล้ว ตอนเก็บข้างนี่แหละมันจะเสียว นี่ก็รถ standby ครับนี่ limited standby ใบลอตเตอรี่นี่สะอาดยิบเลยตอนนี้ โอ้ จะหมดแต่ยกทันครับถ้ายกเร็วก็ไม่ดับ ถือว่าใจยาวกว่าเดิมอยู่ แค่หนึ่งใช้รอบประมาณสองพันกว่า สองพันสอง อ่าเก็บข้างรอบสุดท้ายแล้ว อืมอู้อู้อู้ น้ำนี่ครึ่งล้อหน้าแล้ว อืมครึ่งล้อหน้าแล้วน้ำ ถ้าห้าสิบนี่ไม่รู้จะอยู่ อยู่แต่ตรงมุมนู่นแหละ ไม่ก็มุมนี้ครับผมลองลงแล้วเมื่อกี้ ลงแล้วก็ไม่กล้าเลย ถอยคืนเลยว่าจะลงมาล้างสักหน่อย ลงแล้วยุบขึ้นเลย รถก็เพิ่งซ่อมเสร็จครับนี่ คัน limited ห้าสิบนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ